สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ค่ะ กลับมาพบกับเอเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เอพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถ Honda City โฉมที่แล้วนะคะ มือสองสภาพดีนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จะเป็น Honda City รุ่น หนึ่งจุดห้า เป็นตัว V นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เป็นตัว Minor Change นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านเก่านะคะ ขายเทิร์นรถใหม่ป้ายแดงค่ะ คันนี้ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็จำหน่ายโดยศูนย์ Honda สาขาพัฒนาการ ตัวรถเนี่ยเดี๋ยวทางโชว์รูมของเอนะคะ ก็จะมีการนำรถเนี่ยไปเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยนะคะ อันนี้เอนำรถเนี่ยมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าชมกันก่อนเผื่อลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถรุ่นนี้ใช้อยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้รีบเข้ามาชมรถก่อนได้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่ารถที่โชว์รูมไปเร็วทุกคันค่ะ ค่ะก็คันนี้นะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตดีๆนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้เลยกู้คนเดียวได้เลยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าหกพัน เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ยังไงสนใจนะคะ ก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลย ตัวรถเนี่ยเดี๋ยวเอ๋พาลูกค้าชมเบื้องต้นก่อนนะคะ ก็ตัวรถเนี่ยเดี๋ยวทางโชว์รูมนะคะ ก็จะไปเก็บสีให้รอบคันนะคะ สำหรับคันนี้เนี่ยลูกค้าท่านเก่าก็จะมีติดชุดแต่งมาให้ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ แต่ว่าตัวสเกิร์ตเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องพิจารณาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าทางพี่ช่างจะนำรถนำสเกิร์ตเนี่ยไปถอดออกหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ลูกค้าบางท่านไม่ได้ให้ประกันมาเคลมไว้นะคะ ตัวรถนี่คือสวยเลยนะคะ สีขาวแล้วก็โฉมเนี้ยมีเข้ามาคันเดียวเลยนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะอันนี้เบาะหนังลูกค้าท่านเก่าก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ สวยสะอาดเลยค่ะ ลูกค้าดูแลรถดีค่ะ อันนี้คือเบาะเงากริบเลยนะคะ บ่งบอกว่าลูกค้าดูแลรถดีมากๆ ตัวนี้จะเป็นรุ่น V นะคะ ก็ระบบพุชสตาร์ทเรียบร้อยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เบาะสวยสะอาดภายในสะอาด แล้วก็ลูกค้าท่านเก่ามีติดตั้งไฟส่องสว่างที่เท้ามาด้วยนะคะ ประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะก็มีนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติได้ค่ะ เดี๋ยวเข้ามาชมรถ เดี๋ยวเอพาเปิดประวัติให้ดูนะคะ อันนี้ราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ลูกค้าดูแลรถดีมากๆนะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยค่ะว่าได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะคะ หน้าคอนโซลสวยสะอาดไม่มีร่องรอยเลยนะคะ อ่าสำหรับคันนี้ค่ะเลขไมล์เขาจะวิ่งไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ประมาณนี้เลย มีประวัติเข้าศูนย์ Honda นะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเครื่องเสียงก็เล่น เอฟ เอ็ม ยู เอส บี ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ค่ะ มีปุ่ม control เครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ค่ะก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถ Honda City คันนี้นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ของเอกก็จะเป็นศูนย์ Honda สาขาพัฒนาการนะคะ ก็จะมีรถมือสองจำหน่ายด้วยนะคะ ซึ่งรถมือสองทุกคันเนี่ยเราจะมีการคัดแล้วก็ตรวจเช็คปรับสภาพเก็บสีเก็บรอยให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย ก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ยังไงสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ